บ่เห็นบ่เห็น
เห็นไหม
สมโปรดเขาเห็นแม่ด้วยนั่น
<laughs> มาแล้ว
แม่ ข้าเจ้าเห็นแม่ด้วยนั่น
มาถ่ายทอดสดแล้ว
อะไร
เอาผ้าที่หลังมาห่ม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อันยังมีวีหัวนี่สิ
สวัสดีค่ะ เอฟซีได้ล่ะ
อันยังมีหัวเนี่ย
เดี๋ยว มันคือบ่เห็นเนาะ
เอายังไปไกล
เอาห่มที่ไหนค่ะ เขามองเห็นแม่แล้วนั่น
เดี๋ยวเอาอันนี้กล่องข้าวตั้ง ได้ไหม
แต่มีผ้าห่มอยู่บ่ล่ะ
ๆนี่เด้
จะโป้เลย
เห็นไหม อ่า
ยิ่งจะบอกเรื่องนั้น ยาวหนึ่ง จะพูดเรื่องอะไร
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณสมพรค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหญิงได้อ่ามาเยี่ยมคุณย่านะคะ นี่ เป็นคุณแม่ของอา ทนายอุทัยนะคะ กับทนายนงเปิดตัววันแรกนะคะ
อืม
<laughs> อาโน
โอ้ยย่าทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาว
ได้เอาเอาเอาวีมาเนี่ย
ใส่เสื้อหน่อย
ดูเสื้อสิเห็นไหมมี
เอาวีมาอะไรอย่าง
เอาจะมาหวีทำไมตอนนี้
เปิดตัว เปิดตัวจะได้ค่ะ
วีหัวกันเป็นไหม
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
โอ้ยย่าเนี่ยใส่นมยันยานอย่างเงี้ยเนี่ยเอ้ยมันจะเอาจ่าได้เนี่ยมันจะเอาจ่าได้เนี่ยใส่เสื้อ
สวัสดีคุณคำปันค่ะสวัสดีคุณสมพร
เอาเสื้อผ้า
หน่อยเดียว
ไหน
มาให้ย่าใส่หน่อย
ไม่ต้องใส่เสื้อให้เรียบร้อยสิย่าก็ห่มผ้าก็ได้
คุณย่าก็ต้องห่มผ้าห่มนะคะ
นี่ก็ทำไปเลย
นี่วันลอยวันพรุ่งนี้ทำบุญฮะ
ผมผ้าห่มสิ
ท้องขาวหนาวไหมลูก
นะ อ้าว
ผม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ จะพูดอะไรตื่นเต้นให้ฟังค่ะ พอดี ครั้งแรกนะคะ หญิง อ่า อาอุทัยเพิ่นว่าจะเลี้ยงพระวันวันที่ยี่สิบห้านะคะ ครั้งแรกเลยทีนี้
ยี่
ก็คือพรุ่งนี้
อ่า
ค่ะ ทีนี้เพิ่นมาเปลี่ยนวันกลายเป็นวันที่ยี่สิบเก้า ทีนี้หญิงก็ เอ้า วันที่ยี่สิบเก้าหญิงก็จะไม่อยู่แล้วค่ะ หญิงก็จะไป เดินทางไปที่นครพนมนะคะ เดินทางไปที่นครพนม วันที่ยี่สิบแปด แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าหญิงต้องไปแต่งหน้า แต่งหน้าตอนเช้างานธาตุพนมนะคะ จะเป็นนางรำประมาณเกือบยี่สิบท่านนะคะ ไปรำที่พระธาตุพนมเขาให้หญิงไปแต่งหน้า แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้ากลับมาถึงอุบล ต้องเดินทางไปที่ร้อยเอ็ดต่อนะคะ โทษนะคะ โอ้ มันขึ้นอยู่ สวัสดีค่ะ
เออเขาห่มผ้าได้เลยทำ
คุณคำปันสวัสดีค่ะ คุณพลตระเวนนะคะ คุณนรินทร์รัตน์ อัมพวานนท์เหรอคะ สวัสดีคุณ คุณเฟิร์สบอกคะนี่ <chuckles> อิตาลี อ๋อ จากอิตาลี น้องหญิง
คุณเฟียสคุณเฟียส
เฟียสบอกน้องเฟิร์สบอกอ๋อสวัสดีค่ะ
คุณเฟียสจากอิตาลีใช่ใช่คุณเฟียส
สวัสดีคุณบุญเลิศนะคะ
เอาเดี๋ยวก็จะมาเออ
คุณพลตะเวนคุณนวลนภา
คุณพ่อบุญเลิศได้นงก็จะขึ้นนะคะ
คุณสมพรนะคะ หญิงอยู่บ้านอนงค่ะ ตอนนี้หญิงมานอน <chuckles> มานอนที่ค่ะ
มากับย่าย่าไม่ค่อยสบายใช่ไหม
เดี๋ยวจะพูดความฝันให้ฟัง หญิงถึงได้มา รีบมา <chuckles> คำคุณคำปัน คุณยายอายุเท่าไหร่ละครับ น้องหญิง อ้าวคุณยายบอกหน่อย
อายุเท่าไหร่พูดลาวไม่ได้
อายุเท่าไหร่คะ
แปดสิบสาม
นะ
แปดสิบสาม
<laughs>
แปดสิบสาม
ย่าแปดสิบสามปีค่ะ ได้ยินเสียง พี่ทนายนง <chuckles> คุณสมพรเดี๋ยวอนงก็จะขึ้นไลฟ์ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราแต่งหน้า
สักพักนะคะ กำลังทาแป้งทาปากอยู่ค่ะ <laughs> อ่า นี
สวัสดี่ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
หญิงมาทักทายก่อน
ถ้าหญิงแบบพาแบบมีความสุขช่องนี้ช่องนั้นก็ต้อง
<laughs> สายสายอะไร
ก็ต้องถล่มกันใช่ไหม
<laughs> เอารายงานตัวชื่ออะไรคะ คุณย่าชื่ออะไรคะ
เอาป้าก็ไปแจ้งมาดิ
อืม
<laughs>
พอละ
พอดี ทีนี้วันหญิงจะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ยี่สิบเก้านะคะ พอดีมีงานแต่งหน้าวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งกุมภาพันธ์ เป็นงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะคะ ต้องไปแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวให้เด็กๆนะคะ ที่เขาประกวด ระดับภาค หญิงแต่งอยู่ที่ประมาณ อ่าเกือบ เจ็ดสิบคนนะคะ ไปทีมงานประมาณเกือบสิบคนทั้งหมดนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแผนทุกอย่าง เปลี่ยนแผนมา อ่าไปนิมนต์หลวงปู่ค่ะพรุ่งนี้หลวงปู่ก็คือเป็น เป็นพ่อเนาะคะเป็นหลวงพ่อเป็นพ่อของอาอาอาอุทัยกับ อานงนะคะ อ่าเพื่อจะมาฉันข้าวที่บ้านนะคะพรุ่งนี้ตอนเพลสิบเอ็ดโมงนะคะหญิงก็จะมาทำอาหารถวายเพลหลวงปู่พรุ่งนี้แล้วก็จะมานอนกับคุณย่ากับนอนกับคุณอาคืนนี้ คุณไม้ โอ้ทำไมไม่ขึ้นนะคะหญิงต้องเลื่อนเอามือเลื่อนมันถึงเห็น
ไม่ไม่ขึ้น
ธนงทอันธนงจำได้ฝากสวัสดีอ๋อค่ะเพิ่นบอกหญิงอยู่ค่ะ ทนายนงเพิ่นไปแล้วค่ะ <chuckles> อายุเท่าผมเลยเกิดสองสี่แปดสามครับอ้าว ย่าเกิดพศเท่าไหร่ สองสี่เท่าไหร่
จำไม่ได้นะก่อน <laughs> ย่าจำไม่ได้
<laughs>
แปดสาม
สองสี่แปดสาม
อืม
อ้าวเท่ากับถ้างั้นคุณปู่เหรอคะให้หนูเรียกคุณปู่ไหมคะเนี่ย <chuckles>
กูเว้ย
คุณตา
เพิ่งสอง
คุณตาบุญเลิศเหรอคะถ้าสองสี่แปดสามย่า
สองสี่
สวัสดีเลย
ก็สองสี่แปดสามเหรอ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ หนูเรียกคุณตาบุญเลิศเนาะถ้างั้นเพราะเพราะว่าอายุเท่ากับคุณย่า <chuckles> อย่างนี้ครั้งแรกหญิงก็ว่าจะมาหาย่าสักวันปลายเดือน แต่ว่าก็คิดถึงคุณย่าเพราะว่าได้ฝัน ฝันแม่นี่เท่าไหร่ค่ะ ฝันว่าตามคุณย่าทั้งคืน ร้องไห้ ร้องไห้ทั้งคืนก็ได้โทรหาอานงตอนเช้า อานงก็บอกว่าย่าไม่ค่อยสบาย ย่า ย่าเวียนหัวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนวันเวลาขอมาวันนี้แทน เพราะว่าจะไม่ได้อยู่หลายวันนะคะ ก็เลยได้มาจะมานอนกับคุณย่านะคะ คุณย่า อ่า หญิงเป็นได้อยู่กับคุณย่าตอนเด็ก แล้วก็ได้ดูแลนะคะ ได้ผูกพันกับคุณย่ากับคุณอานะคะตั้งแต่เด็ก คุณธนงศักดิ์ อ้าวคุณย่าทำไมไม่พูดเลย บอกแน่
อืม
<laughs> บอกกับ เอฟ ซี เนตี้
เว้าจั่งใด
เอาเบาเลยทักทาย
เว้าจั่งใด
สวัสดีค่ะ ชื่อหยัง ให้พรลูกหลานตี้ เอฟ ซี เอฟ ซี มีทั้งต่างประเทศ ในประเทศ มีทั้งอายุน้อยอายุหลาย หนูเมื่อกี้คุณพ่อบุญเลิศก็อายุเท่าย่า
บ่เหลือใส่
นี่เด้ เป็น เป็น เอฟ ซี
บ่แม่น
อ่า
เพิ่นอยู่กรุงเทพอืมเพิ่นอยู่กรุงเทพอ่ะ
ฮะ พ่อ อ่า คุณตาบุญเลิศอยู่ที่ไหนคะ อยู่จังหวัดอะไรคะ สวัสดีค่ะ คุณบุญรักษา สวัสดีค่ะ หญิงไม่ได้คุยหลายวัน เพราะว่า อ่า เพิ่งหายป่วยนะคะ เป็นหวัดนะคะ เพิ่งหายป่วย แล้วก็หญิงเตรียมงานจัดของ จัดของที่ร้านนะคะ มีหลาย หลายอย่างที่ต้องเตรียมนะคะ เพราะว่าจะมีหลายงานช่วงปลายเดือนนะคะ ก็เลยต้องเตรียมงาน
ไปล่ามน้ำบ่
อ่า ก็มีงานรำบวงสรวงด้วยค่ะ
ต่อกันสองสามวัน
วัน วันที่เท่าไหร่นะแม่
เมื่อวานก็ไป วันก่อนก็ไปเรียน
อ่า ค่ะมีงานรำ
สามวันต่อสามสี่วันต่อกัน
คุณย่าอายุ คุณย่า อ่า เกิดสองสี่แปดสามค่ะ อายุเท่าไหร่นะแม่ ย่า แปดเท่าไหร่นะ
แปดสิบสาม
แปดสาม
แปดสิบ สองสี่แปดสาม อ้าว อายุกับแปดสิบสามเหรอ ฮะ
แปดสิบสามหรือแปดสิบสองเนี่ย
แปดสิบสาม
แปดสิบสามปี
อืม สวัสดีค่ะ คุณอินทิรานะคะ เอ่อ อันนี้เป็นคุณแม่ของท่านทนายอุทัยกับทนายนง แล้วก็เป็นย่าหญิง หญิงเป็นลูก อ่า พ่อสมัย พ่อสมัยเป็นพี่ชายคนโตของคุณอาทั้งสองนะคะ หญิงเป็นหลานคนโตของตระกูลปาทองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาคมทับถนนค่ะ <laughs> ส่งสติ๊กเกอร์ให้เหรอคะ คุณอาคมขอบคุณค่ะ
ตอนนี้บ่ไปซื้อเขาเจ้าขึ้น
นี่ไงชื่อ สวัสดีค่ะ คุณสุนีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมาเที่ยวบ้านมานอนบ้านคุณอาค่ะ อานงนะคะ สักพักเดี๋ยวคุณอานงจะขึ้นไลน์นะคะ ตอนนี้หญิงมาแนะนำคุณย่านะคะ เห็นว่าอาอานงยังไม่เคยพาย่าขึ้นไลฟ์บ่ไม่เคยเปิดตัว
อืม
เอฟ ซี บ่
อืม
อันนี้เป็นคุณแม่นะคะ เป็นคุณแม่ของทนายอุทัยกับทนายนงนะคะนี่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้หลวงปู่ก็จะมาฉันข้าวค่ะ หลวงปู่บวชค่ะตลอดชีวิต แปดสิบสาม <coughs> คุณตาธนงศักดิ์แปดสิบสามเหรอคะ โอ้ แปดสิบสามปี เล่นโทรศัพท์เป็น <laughs> ย่าเล่นได้ยังบ่ <laughs>
ข้อยมัน มัน มันบ่สำบายบ่เลยบ่อยากเว้ามัน มัน อัน
อ๋อ
ฮะ
มัน
ย่าไม่ค่อยสบาย
มันบ่สำบาย
โอ้ ย่าเล่นโทรศัพท์เป็นอยู่บ่
บ่บ่
เป็น
ย้าน
เล่นไม่เป็น
เออ เล่นโทรศัพท์
หือ
ไม่ค่อยเป็น
โทรศัพท์โทรซื่อซื่อนี่บ่
โทรเฉยๆได้อยู่
อืม
เล่นโทรศัพท์เฉยๆได้อยู่แปดสิบสามครับ
อืม
อืม
แปดสิบสามบ่เฒ่าอะเดียมันเป็นนำเจ้าของผู้โซ่ซื่อ
อ๋อ กินข้าวเป็นยังไงวันนี้อร่อยไหมคะ
จัง
แซ่บบ่
อร่อยอยู่ อืม
<laughs> อ่า ดีขึ้นหรือยังคะ ไข้แน่ละบ่ ป่วยบ่สบายหลายมื้อ
อันนี้เราก็ไคแหน่
ค่ะ
หั้นเว้ายังปะป้ำเป๋อๆอยู่
คุณย่า คุณย่าครับ แปดสิบสาม อ๋อ <laughs> อ๋อ นึกว่าคุณธนงศักดิ์อายุ แปดสิบสาม <laughs> อ๋อ อยู่วาริชกทมเหรอคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำคุณย่านะคะ คุณย่าได้นะคะ คุณย่าได้ปลาทองนะคะ เป็น เอฟ ซี อาคมทับถนนมาหลายปีแล้วค่ะ เสียงพิณเพราะมากค่ะ คุณอินทิรา ขอบคุณค่ะ คุณอาคมก็อยู่ข้างนอกนี่แหละค่ะ <laughs> มาเที่ยวมานอนกับคุณย่าค่ะวันนี้ แล้วก็ได้มีเวลาได้มาคุยกับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ช่วงที่ผ่านมาที่ไม่ได้ลงไลฟ์ ยัง อ่า ยังไม่มีเวลาแล้วก็ไม่สบายเป็นหวัดด้วยค่ะ แล้วก็เพิ่งหายได้ประมาณสาม สองสามวันนี้ค่ะ แล้วก็ต้องเตรียม เตรียมของที่จะไปแต่งหน้านะคะ แล้วก็มีเดือนหน้าก็จะมีงานรำอีก อ่า รำพระแม่ธรณีอีกครั้ง เออ เมื่อวานที่หญิงไปรำพระแม่ธรณีก็ฝากขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ พอดี พอดีว่าเน็ตน่ะค่ะ ตรงที่ไป ไปแสดงเมื่อวานไปที่เขื่องในน่ะค่ะ อ่า อำเภอเขื่องในบ้านกุดเกษียณนะคะ เมื่อวานนี้ไปแสดง ทีนี้คลื่น คลื่นไม่มี เวลารำหญิงก็จะเป็นเหมือน เหมือนภาพ slow motion เห็นไหมคะ คนที่เข้าไปดูคลิปเมื่อวานน่ะค่ะ ไปดูไลฟ์ตอนหญิง หญิงรำพระแม่ธรณี มันเป็นเหมือนภาพ อ่า ภาพ slow motion ช้า ๆ ตื๊ด ๆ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  แบบนี้ โอ้ หญิงเสียดายมากน่ะค่ะ เดี๋ยวหญิงกำลังจะสร้างเพลงนะคะ สร้างเพลง อ่า ถวายพระแม่ธรณีนะคะ เพลง เป็นเพลงรำบวงสรวงเหมือนกันนะคะ ประมาณเพลงน่าจะเสร็จประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็อาจจะได้ถ่าย เอ็ม วี พระแม่ธรณีอีกครั้งหนึ่งนะคะ <coughs> ไอคอกๆขอบคุณหลาย
ข้อยคือบ่เห็นบ่อนจะเขียนบ่
ๆเด้อครับผม โอ๊ย ฮะ
ข้อยบ่เห็นบ่อนจะเขียนเพราะไว้
นี่ไง เห็นไหมคุณอินทิรา อาจารย์คมขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับผม ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ข้อยเว้าบ่ได้มัน
ฮะ
หลง มันหลงเป็น
หลงอะไร
หลง หลงเสียงเจ้าของ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อน่ะ
ปั๊ม ๆ เป๋อ ๆ อ้าว คือมาปั๊ม ๆ เป๋อ ๆ คุณย่าตอนเป็นสาวมีอาชีพทำอะไรคะ บอก เอฟ ซี หน่อย ตอนเป็น
ค้าขาย
ค้าขายขายอะไรบ้าง
อืม
ขาย
ตั้งแต่ อ่า ตอนเป็นสาวมา
ขายเสื้อผ้า
ค่ะ คุณย่าทำอะไรบ้างคะ
ตัดเสื้อผ้า
ทำอะไร อ่าเลี้ยงดูลูกๆตัด
ตัดเสื้อผ้า ย่าเป็นช่างตัดเสื้อผ้าเก่ง
อ๋อคุณย่าเป็นช่างตัดเสื้อผ้า อ้าว ให้ ให้ลูกไผ่เว้าแทนบัดเทื่อนี้
<chuckles>
เออ เอา คุณยายเฮ็ดหยังแหน่คุณยาย ยาย ยายพวง
อ๋อค้าขายค้าขายเหมือนกัน
ยายสีดา
ขายเสื้อผ้า ขาย
อ๋อ
กระเป๋า ขายรองเท้า
คุณย่าเป็นผู้หญิงเก่งมากนะคะ เป็นช่างตัดผ้านะคะ เป็นช่างตัดผ้าตอนเป็นสาว แล้วก็
ช่างเสริมสวยด้วย
เป็นช่างเสริมสวย แล้วก็เป็นอะไรอีก
ตัดผมตัดผม
ตัดผมด้วย
ตัดผม ซอยผมนี่แหละ
แล้วก็
ดัดผมนี่แหละ ช่างเสริมสวย
มีมีมียุ้งข้าวขายข้าวด้วยเนาะ มีฉาง อันนั้นหลวงปู่ทำเนาะเมื่อก่อน แล้วก็เปิดร้านขายผ้า ขายเสื้อผ้า
เสื้อผ้ารองเท้าทุกอย่างแหละ
อ่า อ่า ยุคขายเสื้อผ้า แล้วก็มายุคขายทำอะไรอีกทีนี้ ยุคทำฟาร์ม
ค้าขายตลอด ค้าขายมาตลอด
อืม ค้าขายมาตลอดชีวิตนะคะ คุณย่า จนอายุ จนอายุ แปดสิบสาม ปี ปีนี้ก็หลงหลงลืมลืมๆ ไม่ค่อยพูดเยอะ เพราะว่าพูดแล้วก็จำไม่ได้นะคะ
มันหลง มันหลงหน้าหลงหลังอยู่
ฮะ หลงหน้าหลงหลัง <chuckles> กรุงเทพมหานครครับ ก็เป็นนักกีฬาวิ่งมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ ชอบกีฬาทุกชนิด อ๋อ สวัสดีคุณมาลีค่ะ อยู่กรุงเทพ อา อากาศเย็นไหมคะ อยู่ที่กรุงเทพ อีสาน อุบลเราหนาวมากเลยค่ะ อุบลเราหนาว อากาศเย็นมากเลย เป็นนักกีฬาวิ่ง สวัสดีค่ะ คุณทิตารีนะคะ ชัยน้ำอ้อย อ้อม
ข้อย
สวัสดีค่ะ
ข้อยพอดี อั่น
ฮะ
พอดีอายุข้อยแปดสาม
อา
อันนั้นก็ พอสอเก้าสาม
อันใด พอศ. เก้าสาม
อันเกิดน่ะ
ฮะ
เกิดนะ
พอศ.
อืม
สองสี่เก้าสาม
อืม
สองสี่เก้าสามนี่อายุจักปี แปดสิบสามบ่
แปดแปดสิบสามปี
แปดสิบสาม
อืม
พอศ. สองสี่เก้าสาม
อืม
วันเกิดวันที่วันใด เกิดวันที่เท่าไร
อ่า วันเสาร์เดือนสิงหา
กับคุณยาย สวัสดีค่ะ คุณปนัดดา อากาศเย็นมากเลยค่ะ ไม่รู้จะอาบน้ำไหมคะเนี่ย ล้างหน้าแปรงฟัน <laughs> ประหยัดน้ำค่ะ ประหยัดน้ำ อนงว่าเอาเงินแสนมาให้ก็ไม่อาบค่ะวันนี้ อนง <laughs> อุ๊ย เอาเงินแสนมาให้ก็บ่อาบ บ่ต้องมาเว้าเพิ่นว่า อนง สวัสดีค่ะ คุณสมัครค่ะ
<laughs>
<laughs> อนงเอาเงิน เอาเงินแสนมาให้ก็ไม่อาบ <chuckles> คิดว่าจะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็นอนอาบน้ำ น้ำทำไมเปลืองน้ำเนาะ
อืม
<laughs>
อาบแล้วอาบแล้ววันนี้วันนี้อาบแล้วอาบ ปกติอาบสองครั้งแต่วันนี้อาบครั้งเดียว <chuckles>
<laughs> พอดีได้มีเวลาได้มาคุยนะคะ ป้าละหัว สักนำเลยน้องหญิง
อะไรวะ
ดูคลิปที่ถ่ายในรถ แล้วมาดู ลำ อ๋อ ขอโทษค่ะ ป้าวา
ไม่ว่าไงนะ
<chuckles> วันนั้นน่ะหญิงไปกับคนขับรถเป็นพี่จอยนะคะ พี่จอยเพิ่นจะเป็น อ่า พี่สาวน้อง น้องนางรำอยู่ในวงหญิงนี่แหละ เป็นน้องรัก ทีนี้พี่สาวเพิ่นก็จะอาสา เพราะว่าอาจารย์อาคมก็ไม่ว่างนะคะ อ่า แล้วก็ น้องอีกคนก็ไม่ว่าง หญิงเลยต้องให้พี่คนนี้มา ทีนี้ตั้งกล้องหญิงตั้ง ตั้งไม่เป็น เพราะว่าปกติเวลาหญิง เวลาหญิงจะไปงานหรือไปอะไร เวลาจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรจะเป็นอาจารย์อาคมทำให้ทุกครั้ง แต่วันนั้นรู้สึกว่า เออ อยากคุยกับ เอฟ ซี จัง เพราะว่า โอ๊ย มัน มันเหงา
อาจารย์อาคมติดสอนวันนั้นน่ะ
ทีนี้หญิงก็ ตั้งกล้องไม่เป็น <chuckles> ก็เลยหัวสักกระเทียม <chuckles>
ก็เลยหัว
เออ
หัวทิ่มลงเหรอ
เออ ค่ะ คุณป้าวาก็เลย
หัวเราะ
ไม่ คุณป้าวาว่ามา หัวสัก <chuckles> คุณป้าว่าหัวสักนำเลยเนาะ <chuckles> ขอโทษมาก ๆ เลยค่ะ พระแม่ธรณีก็เป็นคลื่นใช่ไหมคะ เป็น เป็นติด ๆ ใช่ไหมคะ คลื่นไม่ค่อยมีค่ะ คุณ อ่า อร อรพินใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ โอ้ คุณย่าสวยมาก ๆ ผู้ดี ๆ โอ้ คุณ คุณย่าเป็นสาวส่าค่ะ
<chuckles> สาวสา
<chuckles> คุณย่ายังสวยอยู่เลยค่ะ น้องหญิงทิตาลี เออ สวัสดีค่ะ คุณย่าเพิ่นเป็น อ่า ถ้า ถ้าพูด อ่า สมัยเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นดาวนะคะ ดาวมหาลัย ถ้าอยู่ เรียนที่มหาลัยก็จะเป็นดาว ก็คือว่าเป็นคนที่สวยมากในหมู่บ้าน ในโรงเรียน ในมหาลัย อ่า ถ้าเป็นภาษาพื้นเราก็จะเป็นสาวส่า แม่นบ่ สาวส่า สาวส่าคนหลายใจอยู่บ่
ไม่ขาวสาก็แบบว่าเป็นเป็นแบบว่า
สาวส่า คน คนลือ
ติดตามไง
คนส่าบ่งามติ แม่นบ่
สวยสวยที่ว่า
แม่นแม่น
สวย
คนติดตามนะ
อา
ประมาณนั้นนะ
คนติดตามเยอะ มี มีคนมาชอบเยอะไหมสมัยเป็นสาว
โอ้ยเยอะ
ว้าย
<laughs>
อุ๊ย เยอะเพิ่นว่า <laughs> จักคน เอ้า
โอ้ยเป็นไรจะคนนะ
นับบ่ถ้วน
ฮะ
บ่นับบ่ถ้วน
อุ๊ยนับบ่ถ้วน
นับว่า
อืม
เกิน สิบ อยู่บ่
บ่เกินนะเว้ย
ป๊าด <laughs>
ยิ่งบอกตกลงมา
คุณย่าบอกว่าสมัยเป็นสาวมีคนมาจีบเกิน สิบ คนนะคะ เพิ่นว่า แม่นบ่
แม่น
อันมียศหยังแหน่ เอ้า คนระดับใดมา มาจีบ
มีแต่พวกบ้านบ้านกัน
บ่
อืม
เออคู่ก็มีตัวคู่ก็มีตัว
มีนายร้อยนายพลนายพัน เป็นครูมีอยู่บ่
มัน มันบ่เกี่ยวกับ กับนายร้อยนายพันเดี๋ยวนี้ เรา เราอยู่บ้านนอกอะนะ
อ๋อ
อยู่ตามบ้านนอก
มีเศรษฐีอยู่บ่ มีคนรวยบ่
หญิง
จ๊ะ
มีทุกข์มี มีทุกข์มีจนมีรวยเบิดทุกอย่าง
อ๋อ อืม มีทุกอย่าง <laughs> อันที่ ที่นี่เป็นหยังคือได้มักหลวงปู่ สอบประวัตินะคะตอนนี้
อย่าไปถามอย่างไปได้ไปไหน
ทนงศักดิ์ ขอบคุณค่ะ สาวงามไชยา อ๋อ ข คุณทนงศักดิ์บอกว่า หลานสาวงามได้ย่านี่เอง <chuckles> มีแต่คนว่าหญิง
อืม
มีแต่คนบอกว่าหญิงเหมือนย่า <laughs> ไปที่ไหนเขาก็บอกว่าหญิงเหมือน ย่า แม่ทนายนง ใช่ค่ะ คุณหมอเกษตร อันนี้เป็นคุณแม่ของ อ่า อาอุทัยกับคุณ อ่า คุณอา อนงค์นะคะ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งเปิดตัววันนี้เลยมา เออ มาพอดีได้เปิดตัวคุณย่าพอดี แต่ย่าไม่ค่อยพูด <chuckles>
ว่าบ่สบาย
ค่ะ ย่าไม่ค่อยสบาย เป็นภาพสโม slow motion จ้ะ ป้าเสียดายคัก อ่า โอ้ สิ ศูนย์ องศา คนไม่อาบน้ำคือคนสะอาด ขาว
อืม
<laughs> คนไม่อาบน้ำคือคนสะอาดค่ะ ใช่ค่ะ จิตใจ อ่า จิตใจเราก็ดีนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ต้องอาบน้ำก็ไม่สกปรก
ชมตัว ชมตัวเองกับเป็นแบบนี้นะ
<laughs> อ้าว เราก็พูดให้มีความสุขนะคะ พูดพลังงานบวก ๆ เนาะ โอ้ เป็นภาพ slow motion หญิงจะถ่ายใหม่อยู่นะคะ เพราะว่าวันที่ ห้า เดือน เดือนหน้า หญิงจะได้ไปรำพระแม่ธรณีอีกครั้งหนึ่ง ใส่ชุดสีทองนะคะ เจ้าภาพขอสีทองมารอบนี้ แล้วก็เดือนมีนาวันที่ แปด มีนา จะได้ไปรำพระ พระแม่ธรณีอีกครั้งอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะ อ่าวัดรุกขนครอะไรนี่แหละค่ะเมื่อวานอ่าวันก่อนเจ้าภาพโทรมาแต่ว่าวันที่จะไปรำที่นครพนมหญิงต้อง หญิงสร้างเพลงถวายพระแม่ธรณีเองนะคะเพลงเพลงหนึ่งเลยนะคะ เป็นปัจจัยของเราทุกอย่างเองเพื่อถวายพระแม่ธรณีเองและจะเป็นเพลงที่จะอยู่ในช่อง YouTube หญิง แล้วก็ หญิงอาจจะได้มาทำ เอ็ม วี พระแม่ธรณีอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะจะเป็นเพลงที่สองต่อจาก อ่า ต่อจากเพลงปู่ปาริจิตนะคะ สวัสดีค่ะคุณลีลา คุณจิตนิพัฒน์ ค่ะสวัสดีค่ะ อากาศเย็นไหมคะอยู่ที่บ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลีลาเจริญรัตน์ค่ะ อ่าวันก่อนนะคะว่าจะเอาเพลงลงนะคะเพลงปู่เงาะนะคะพอดีอาจารย์คมพิมพ์พิมพ์ชื่อเพลงผิดเป็นเพลงนี้ก็สร้างขึ้นเหมือนกัน ปู่เงาะจินอ่าบารมีจินดามณีนะคะจินดามณีใครเคยได้ดูพระสังทองไหมคะสังทอง ละครพื้นบ้านสังทองที่มีพระสัง พระสังที่ ได้ได้มนจินดาพระแม่พันธุรัตน์แล้วก็ได้ได้รูปเงาะมาสวมใส่นะคะ เวลาถอดรูปมาก็จะเป็นสีทองหญิงได้สร้างเพลงถวายบารมีปู่เงาะนะคะเพลง มนจินดามณีนะคะบารมีปู่เงาะหญิงสร้างเพลงแต่ว่ายังไม่ได้เอาลงอยากให้ทุกท่านได้ดูเพราะว่า อ่าชุดการแสดงชุดนี้หญิงหญิงแต่งตัวเป็นอ่ารูปเงาะตัวดำหัวหยอง แต่ว่ายังยังไม่ถ่าย เอ็ม วี นะคะแต่ว่าจะเป็นเป็นภาพหน้าปกจะเป็นรูปหญิง ที่ หน้าดำๆหัวหยองๆเพราะว่าหญิงแต่งตัว อัมพร ขอบพระคุณค่ะคุณอัมพรค่ะสวัสดีคุณอโนชานะคะ สวัสดีคุณพิสารูนะคะคุณอัมพร สวัสดีครับน้องหญิงหายดีหรือยังดูแลสุขภาพ อ่าหญิงเพิ่งหายนะคะได้ประมาณสองสามวันแต่ทีนี้หญิงก็ มีงานจะมีงานหญิงก็เลยเตรียมจัดของอยู่ที่ร้านงานเยอะนะคะก็เลยยังไม่มีเวลาได้มามาคุยกับ เอฟ ซี คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะคิดถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านเลย คุณย่ายังสวยอยู่เลยขอให้คุณย่ามีสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบพระคุณค่ะ โอ้ ขาตั้ง ขอบพระคุณค่ะ
ก้อยไปอยู่ไสพวก
ฮะ
ไอ้ก้อยไปไส
เพิ่นคุยโทรศัพท์
ก้อยคุยโทรศัพท์
อืม
เดี๋ยวอานงจะขึ้นไลฟ์แล้ว เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวหญิงจะลง <laughs> เนาะเดี๋ยวจะสวยเดี๋ยวสักพักนะคะ
อืมมันจะสวนกัน สับสนกัน
คุณอาควรจะขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงจะลง ตอนนี้ก็หญิงก็มาแนะนำคุณย่าให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ได้ได้ดูนะคะ ว่าอันนี้เป็นย่าหญิง เป็นผู้ดูแลหญิงมาตอนเป็นเด็กนะคะ เป็นผู้มีพระคุณ อันนี้ก็ถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่ แล้วก็มานอนเป็นเพื่อนคุณย่าด้วย เพราะว่าหญิงไม่ไม่ค่อยได้มา เพราะว่าหญิงอยู่ในตัวเมือง อันนี้อยู่อำเภอตระการพืชผลบ้านขำเปี้ย หญิงจะทำงานอยู่ที่ในเมืองอุบลนะคะ นานๆครั้งจะได้มาหาคุณย่า ว่ายังมีหญิงต้องมีภาระที่ต้องดูแลอยู่ที่ร้าน แล้วก็ดูแลครอบครัว นานๆครั้งจะได้มา แต่ว่าส่วนมากอาก็จะอานงเพิ่นจะเข้าไป
ใน
ว่าคดีเนาะ
ตัวเมือง อ่า
ค่ะ อยู่ในอยู่อุบลอยู่อำเภอเดชอาก็จะแวะไปเล่นกับหญิง
อานงไปแวะ
ไปกินข้าวบ่อยนะคะ
บ่อยๆ
อยู่ที่ที่เมือง แต่นานๆครั้งย่าถึงจะไปหาอีกไปเล่นกับหญิงอยู่ที่เมืองเหมือนกัน เพราะว่าย่าก็ไปมาไม่สะดวกเนาะเดินยากนานๆครั้ง อินเทรนสวัสดีค่ะ ทนายนงไลฟ์โอ้คุณอาทนายก็กำลังไลฟ์เลยค่ะ
อ่าเบิ่งลงทีละ
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวหญิงจะขอลงก่อนเนาะเดี๋ยวให้ไปให้ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปดูนะคะ ไปดูอาคุณอานงนะคะ ทุกท่าน วันนี้หญิงก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เดี๋ยวไปนครพนมหญิงจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งหนึ่งหญิงจะไปกราบปู่ศรีสัตนาคราชนะคะ แล้วก็จะได้ไปชมสถานที่แล้วก็นางรำที่เขาจะมาแต่งหน้าครับอ่าแต่งหน้ากับหญิงประมาณเกือบยี่สิบคนอยู่ที่นครพนมนะคะ แล้วก็ไปที่ร้อยเอ็ดหญิงจะถ่ายอ่าที่หญิงจะไปแต่งหน้าแล้วก็การทำงานของหญิงในทีมงานของหญิงมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ เอฟ ซี ได้ได้ชมกันนะคะ
แมวแมว
น้องหญิงทำงานอยู่ร้านก็ไลฟ์สดได้ โปรโมทร้านไปในตัว
น่ะ น่ะ ยังว่าได้อยู่หญิงแม่ยังบอกแล้ว
หรือทำ โอ้หญิงตอนนี้นี่หญิงถ่ายคลิปไว้สามสามคลิป แต่ว่าหญิงตัดต่อไม่เป็น <laughs> โอ้ยหญิงอายจังเพราะว่าวันนั้นหญิงก็ถ่ายคลิปทำส้มตำมาแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่าหญิงมาตัดต่อตัดไปตัดมาอุ้ยยังไงเนาะเอาอะไรมาใส่มาหญิงก็ยังทำไม่ได้
ไม่เป็น
แล้วก็วันนั้นหญิงไปรำบวงสรวงที่อำนาจเจริญหญิงก็ถ่ายถ่ายถ่ายหญิงก็มาตัดต่อยังไม่ได้ ประมาณสามคลิปอยู่ในโทรศัพท์หญิงหญิงก็เลยแบบโอ้ยยังไงเนาะอยากเอาคลิปแห้งลง หญิงยังตัดต่อยังไม่เป็นเลยค่ะ คุณ ซี เอ็น เค ยังไม่เก่งเลย จะมาหาคุณอานัทอีกครั้งอยู่ค่ะ เดี๋ยวหญิงขอไปไปทำงาน ให้เรียบร้อยงานใหญ่อยู่ที่ร้อยเอ็ดนี่ เป็นเป็นงานที่แบบอู้ต้องผ่านให้ได้นะคะสามวันนี้ แต่งหน้าวันที่สามสิบเอ็ดอีกประมาณสี่สิบคน วันที่สามสิบเป็นวันที่หนักมาก วันแรกวันที่สามสิบก็จะประมาณสิบสองคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสิบสอง สิบแปดคน วันที่สามสิบ สิบแปดคน แต่วันที่สามสิบเอ็ดประมาณสี่สิบคนนะคะ
วันที่หนึ่ง
สงสัยจะเป็นอาจารย์คมค่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายถ่ายให้ดู <laughs> แล้วก็วันที่หนึ่งอีกประมาณแปดคนไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านวันที่หนึ่งมาที่อุบล สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ หญิงขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ คุณย่าสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
นั่นเห็นบอกเขาเจ้ายังว่าอยู่บ้านไลฟ์สดก็ได้